สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจ
สวัสดีค่ะน้องตี
<laughs> สวัสดีค่ะ FC แฟนเพจผู้จัดการจูเล
คุณฉัน คุณน้องกาชุเลค่ะ
วันนี้นะคะจูเลจะมาสัมภาษณ์คุณสุมิตาและก็น้องดีน่า
ใส่นี้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ พี่จูเลจะมาสัมภาษณ์น้องพี่สุมิตากับน้องดีน่านะคะว่ารู้จักกับจูเลผ่านช่องทางไหน แล้วลูกค้าซื้อรถกับจูเลกี่ครั้งแล้วทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับจูเลคนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะพี่สุมิตาบอก
ค่ะ
FC แฟนเพจให้จูเลนิดนึงค่ะว่าเรารู้จักกันยังไงเอ่ย
ก็รู้จักมาประมาณ7 ปีแล้วค่ะ
7 ปีแล้ว
รถนี่ก็คันที่5แล้วค่ะ
ออกคันที่5 เป็นลูกค้าเก่าของจูเลเคยคิดจะเปลี่ยนใจไหมคะ
คันที่ 5 ใช่ ไม่ค่ะ
บอก FC ทางบ้านให้จูเลนิดนึงค่ะว่าทำไมถึงต้องเลือกซื้อรถกับจูเลคนเดียวแล้วก็คนเดิม
ก็ผ่านง่ายค่ะไม่ยุ่งยากแล้วก็ใช้เงินออกรถก็น้อยด้วยส่วนรถก็เยอะ
ค่ะ
สัญญาผ่านง่ายค่ะ
แล้ว ค่ะแล้วแบบการบริการของเซลล์เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะดูแลดีค่ะติดต่อง่ายตลอดอย่างเงี้ยค่ะคอยตามให้ทุกอย่าง
ทุกอย่างพี่ happy ใช่ไหมคะ
<laughs> happy ค่ะ
ก็คือเอาง่ายๆถ้าพี่จะซื้อเพิ่มอีกคันที่6คันที่7คันที่8คันที่9คันที่10ยังจะเป็นจูเลคนเดิมไหม
คนเดิมแน่นอนค่ะ
การันตีเลยใช่ไหมคะบริการดีเยี่ยม
การันตีค่ะ ดีเยี่ยมค่ะ
โอเคค่ะน้องดีน่าบอก FC ให้พี่จูเลหน่อยเรารู้จักกันได้ยังไง
รู้จักก็ได้ยังไง
น้ำไม่รู้
รู้จักกันผ่านตอนไหนรู้จักกับพี่จูเลตอนไหน
ตอนเช้า ใหม่ค่ะ
<laughs>
ตอนเช้าใหม่น้องดีน่านะคะรู้จักกับจูเลตั้งแต่
เฮ้ยรู้ ตั้งแต่
อยู่ในท้องของพี่สุมิตานะคะเพราะซื้อรถกับจูเล5
อยู่ในท้อง ใช่
คันแล้วใช่
พี่ใส่นี้หน่อยได้ไหม
ใช่แล้วถ้าจะมีคนน้องดีน่าจะแนะนำคนมาซื้อรถกับพี่จูเลไหม
จะเล็ก
แนะนำไหมคะ
ทำค่ะ
รักพี่จูเลไหมคะ
ดาวสุเลค่ะ
รักจูเลค่ะโอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะโอเคยังไงจูเลก็ขอขอบพระคุณพี่สุมิตาแล้วก็ขอขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่คะใส่นี้หน่อยได้ไหมคะ
ครอบครัว ได้ค่ะขอขอบคุณครอบครัว นามสกุลซิงนะคะที่ไว้วางใจให้จูเลดูแลคนเดียวนะคะแล้วก็คนเดิมแล้วก็ฝาก FC ทางบ้านนะคะฝากติดตามผลงานจูเลแล้วก็น้องดีน่าด้วยนะคะบ๊ายบาย